โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็นะ วันนี้วันสุดท้ายของงานก็
สี่วัน
ครับจบไปละ คือทีแรกก็กะว่าจะเก็บชุดก็
อืม
ไม่อัดวิดีโอ
ครับ
นะคิดว่าเออเดี๋ยวเก็บชุดก็แพ็คของกลับบ้านแต่อยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยลำโพง
ครับ
<coughs> เรายังใช้ประโยชน์คุณภาพมันยังไม่เต็มที่เพราะตั้งที่บ้านผมเนี่ยผมประทับใจมากกว่านี้
อืม ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจ set up ก่อนกลับลองดูซิว่าจะทำยังไงให้มันโชว์ศักยภาพได้มากกว่าที่เราได้ฟังในงาน
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เสียดายที่ท่านที่มางานไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ทันไม่ทัน
อืมฟัง
และที่สำคัญเราไม่เคย set up ในห้องขนาดใหญ่ขนาดนี้ด้วยแล้วก็ถือโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากห้องที่ใช้
ใช่เราไม่เคย set up เราเพิ่งเอามาเซต ครับ ใช่
นะครับ ในขณะที่คนอื่นเก็บของกัน
ใช่
มีแต่คนบ้าอยู่ไม่กี่คนแถวนี้
<laughs>
ยังเซ็ตลำโพงกันอยู่ ไม่ยอมกลับบ้านนะครับ
ใช่แต่ทางที่เขาเก็บของแล้วนะครับก็
ครับครับ
ลำโพง Silent Power นะครับ ผู้ใหญ่ก็คือเซตตำแหน่งใหม่เลื่อนเดินหน้าขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ soundstage ที่กว้างขึ้น
ครับ
ที่ฟังพอดีมีลูกค้าสองท่านมา โชคดีที่สุดในงาน
โชคดีที่สุดในงาน
เดินมาสองท่านตามตามหลังสุดท้ายได้มาฟังขนลุกกลับบ้านบอกโอ้โหสุดๆ
ครับ ครับ ลูกค้าบอกว่าขอบคุณมาก
ใช่
มาห้องนี้ไม่ต้องไปห้องไหนต่อละ
ก็ไปก็ไม่ได้ฟังแล้วครับเพราะว่าเขาขนกลับหมดแล้ว <laughs> อ่ะก็นะครับ
<laughs> ขนลุกกลับไปใช่เขาเก็บหมดแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะ
ใช่ครับขอบคุณ
ทั้ง ท่านอ่าไงลูกค้าที่มาเดินอ่ะ
ที่มาทุกท่านเลย วันนี้แน่นมากครับ
มาเดินมาชมใช่ครับ
ห้องเราเต็มแล้วเต็มอีกเต็มแล้วเต็มอีกชุดแรกมาชุดต่อมา
ครับ ใช่ครับ
ไล่มาทั้งวันเลยครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุน
ครับ
Life Audio แล้วก็ TAV Audio มาตลอดนะครับ
ครับ
สี่งานของปีนี้
ใช่ครับท่านลูกค้าก็ชื่นชมนะครับประทับใจว่าเออเราออกงานไหนเขามาฟังเขาก็ประทับใจในน้ำเสียงนะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
จริงๆก็อาจจะดีทุกห้องนั่นแหละครับ แต่ว่าลูกค้าที่มาหาผมก็คือคนที่ชอบเสียงห้องผม
ใช่ ฮะฮะ
<laughs> นะครับ ก็มาอ่าพูดมาพูดคุยกันอัปเดตกันก็คือเรื่องสินค้าเรื่องอะไรลูกค้าก็เอ้าอันนี้เอาอะไรมาออกอย่างเงี้ยครั้งนี้ลูกค้าก็ได้ฟังลำโพง
ใช่ ใช่
Audio Physics กับแอม
ใช่ ไพแม่ครับครับ
Primare ตัวเล็กนะครับก็ก็เรียกว่า
เรียกว่า
Amazing เลย
รอบนี้ไปอำเภอกันหลายรอบเลยครับ
ใช่ครับ ไปเบอร์แทบทุกวัน
<laughs> แจ้งเกิดกันไม่หยุดเลยครับ
<laughs> แจ้งเกิดอย่างเดียวเลย
ลูกค้าฮือฮามากครับกับไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ชุดเล็กนี่ก็คนชมมากๆนะครับ
ผมคิดว่าหลังงานผมก็สงสารพี่ตีนะกับไอ
ครับ
เอ็น Audio เขาคงต้องสั่งของอีกเยอะ
ครับ ไม่ได้พักเลย
ลูกค้าเออสงสารเขาแบบ ผมคิดว่าพี่ตีคงบอกว่าพี่หน่อย พอแล้วไม่ต้องอะไรละอย่างเงี้ยพอแล้วผมสั่งไม่ไหวนะ
<laughs> ครับ ครับ อย่าลืมสั่ง Silent Power ผมนะ
<laughs> ก็คือ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวสั่ง สั่งแต่พี่ตี สั่งแต่พี่ตีหมด
ครับ <laughs> ก็ส่วนลำโพง Silent Power นะครับ ตัวนี้ก็มันเพิ่งออกงานครั้งแรกอ่าหลายๆท่านก็ประทับใจอยู่แล้วนะครับในเสียง
<laughs> ครับ ครับ
แต่จะบอกว่าสิ่งที่ท่านประทับใจไปเนี่ย มันแค่ครึ่งหนึ่งเอง
ใช่ ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
หลังจากนี้
ใช่ ท่านจะได้ยิน
มีแต่ไปไกลกว่านี้ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราออกครั้งแรกเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรที่ มันแบบเป็นทางการที่ดีเพราะว่ามันฉุกละหุกหมด
ใช่ จริงๆ เบื้องหลังเบื้องลึกคือลำโพงมาถึงไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนที่เราจัดงาน BIAV กันอยู่
ใช่ใช่ก่อน
เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาได้ลอง set up ก่อนหน้างานเลยเรามาเซตกันหน้างานจริงๆ
ครับ ใช่ไม่ได้เล่นเลยครับ ก็มาใช้หน้างาน
ก็ผลที่ได้ออกมาอย่างนี้ผม happy นะครับพี่หน่อยเสียงได้มาประมาณนี้แต่ตอนจบเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ โอ้โห
ขนลุกจริง <laughs> ครับ
สุดๆเลย ครับ ฟังเพลงวงใหญ่ๆ ออร์เคสตราวงใหญ่ๆ เพลงคลาสสิก
ครับ
มาเต็ม โดยเฉพาะเพลงร็อกด้วย
ใช่ ฟังเพลงสี่ห้าหนาวใช่
เมทัลด้วยแบบอื้อหือ
ใช่
หนัก
ก่อนหน้านี้ผมจำได้ตั้งแต่ผมมาร่วมงานกับพี่หน่อยเนี่ยเราไม่เคยเปิดเพลงร็อกกันเลย
ครับ ใช่
รอบนี้เปิดเพลงร็อกได้ละ ถ้าเกิดใครอยากมาลองฟังเพลงร็อกเพลงอะไรจากชุดของ
ครับ
Life Audio นี่รอวันที่
ครับ
Silent Power ปรากฏตัวครับได้ฟังแน่
ครับ มันก็เป็นลำโพงที่ผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องฟังร็อกดีเพราะก่อนหน้านี้เคยมีลูกค้ามาถามผมเรื่องลำโพงจะไปฟังเพลงร็อก
ครับ ฮะ ครับ
ผมก็บอกเขาว่าถ้าพี่จะฟังเพลงร็อกพี่ต้องหาลำโพงที่ driver นะแบบนี้ทรงแบบคล้ายๆ พี เอ อ่า
อืม
มันจะเป็นลำโพงที่ขอบมันเนี่ยเป็นลอนเล็กๆหลายๆลอน
สองนิ้ว ครับ ครับ
มันจะไวแล้วมันสด
อืม ครับ
แต่ถ้าเราไปใช้ลำโพงขอบที่มันเป็นนูนแบบโดนัทน่ะ
ครับ
พวกนี้มันจะติดนุ่ม มันจะไม่ไวครับมันเวลาฟังร็อกร็อกมันต้องการความไวความสด
อ่า ครับครับ ครับ
งั้นเวลาเราฟังมันก็เลยเป็นร็อกเป็นแบบนุ่มๆนวลๆไปมันก็ไม่ไม่ไม่ดูเดือดแล้วกัน
ครับ อืมอืม
ทีนี้นี่แหละสิ่งที่ผมเจอแล้วนะครับลำโพงที่ฟังร็อกได้
อย่างกับ Silent Power เขาฟังเรามาแล้วไปออกแบบลำโพงเลยนะ
ดี ครับ
อย่างนี้เราอยากได้เลย
ใช่ <laughs> ก็เป็นลำโพงในอุดมคติได้แหลมที่เป็นฮอนด้วย
ครับ ครับ ผมว่าตัวนี้ฟัง Audiophile ก็ดี
ใช่
ฟังเพลง Music Lover ก็ดีฟังเพลงสนุกยิ่งดีใหญ่ครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ ยังไงก็
ก็
ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
Silent Power งานนี้
ครับผม เดี๋ยวก็ปีหน้านะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆมีมีงานหน้า
จริงๆมี
อ่าอีกไม่กี่วันวันที่สิบสิบสองสิบสาม
ครับครับ
สิบสี่ป่ะผมไม่แน่ใจเดี๋ยว
ครับใช่ ใช่ ประมาณช่วง
งานอาจารย์วิจิตรบุญชูจัดที่ฟอร์จูน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ ผม
Life Audio ออกอีกสี่วัน
ผมก็ไปอยู่กับอาจารย์วิจิตรก็มีจัดเซตชุดเครื่องเสียง
ครับ ครับ
สำหรับให้ท่านลูกค้าได้ฟังเซตวินเทจแล้วก็มาฟังเซตของผมที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าแนวสมัยใหม่สตรีมมิ่งของอาจารย์ก็จะจัดชุดซีดีกับแผ่นเสียงมา ผมก็จัดสตรีมมิ่งไป
เราเราเลือกยังครับว่าจะเอาอะไรไปออกบ้างวันนั้น
อ่าในงานเนี่ย
เผื่อจะพรีวิว
ครับ ผมคิดว่าจะได้ใช้ลำโพง Stenheim
อืมอืม
นะครับ ลำโพง Stenheim ของเฮียกิติคุณนะครับ
คนติดใจมากปี
ใช่
ปีงานก่อนงานกลางปี
แล้วก็ ใช้อุปกรณ์พวกเครื่องน่าจะเป็นตัวมาใหม่ของของเฮียกิติคุณเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตัว Evo Solo คิดว่าอ่าที่เป็นใช่รุ่นใหญ่ทั้ง
Eversolo เอสิบ อ่า โอ้โห
stream ทั้ง amp
ยอดจองถล่มทลาย
คาดว่า
เอสิบครับ
นะครับ
ครับ
คาดว่าจะได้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 โชว์ชุดนี้กับอุปกรณ์
ครับ
Life Audio ที่เป็นชั้นวางตัวรอง
อืมครับ
อาจารย์อาจารย์วิจิตรก็บอกว่าเอาชั้นวางตัวรองมาเผื่ออาจารย์ด้วย
เอ๊ะ Eversolo นี่แอมมาด้วยป่ะครับ
มาด้วยครับมาเป็นคู่เลยครับ
อ๋อ มาทั้งเซตเลยทั้งแอมทั้งสตรีมเมอร์เลยนะครับโอ้
ใช่
ใครที่รออยู่ห้ามพลาดนะครับ Fortune แล้วก็จะได้เดินเที่ยวร้านอื่นๆ
ครับ ใช่ครับ
ซื้อแผ่นซื้ออะไรด้วย
อ่า ครับผมก็ไปเจอผมได้
ครับผมครับ
นะครับ สำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน
ได้ครับ เนาะเดี๋ยวเรา
ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมงาน
เดี๋ยวเซตลำโพงต่อใช่ไหมครับ
โอ้ยเก็บแล้ว
<laughs> เก็บแล้วนะ
<laughs> พอแล้วครับจะไปเซ็ตที่บ้านแล้วอ่าเพราะตอนนี้ happy แล้วกับห้องนี้ครับผม
ครับ ครับผม ครับครับ ได้ครับได้ครับ โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเราพบกันงานหน้า สวัสดีครับ